สวัสดีครับพี่น้อง ขอบคุณพระเจ้านะครับในช่วงเวลานี้ที่ เราจะฟังพระวจนะคำของพระเจ้า และเป็นเช้าวันใหม่ที่เรานมัสการพระเจ้า เป็นอีกวันหนึ่งที่เรานมัสการพระเจ้าผ่านทางช่องทางนี้ ช่องทางออนไลน์นะครับ ขอบคุณพระองค์ที่ประเทศไทยก็มีสัญญาณที่ดีขึ้น แล้วก็เชื่อว่าพระเจ้าจะนำเราที่ เราจะนมัสการในคริสตจักรได้นะครับ ก็ก่อนที่จะฟังพระวจนะคำของพระเจ้าเราอธิษฐานของการทรงนำจากพระเจ้าในช่วงเวลานี้ครับ สาธุการพระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในช่วงเวลานี้ที่เราจะฟังพระวจนะคำของพระเจ้า ขอพระคำของพระเจ้ามาถึงชีวิตของเราทั้งหลาย นำความยินดีนำความชื่นชมยินดีในชีวิตของเราและนำสันติสุข เราขออธิษฐานของการทรงนำจากพระองค์ ในวจนะคำของพระเจ้าที่จะตัดผ่านผู้รับใช้ของพระองค์มาถึงเราทั้งหลาย ที่จะฟังวจนะคำของพระเจ้าและเกิดผลอย่างมากมาย ในชีวิตของเราทั้งหลาย อธิษฐานของการทรงนำและมอบทั้งสิ้น ไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนเอเมน พี่น้องครับใน ผมมีคำถามบอกว่าถามว่าถ้าอาจารย์เปาโล ท่านอาจารย์เปาโลเปรียบเสมือนแชมพูเนี่ย พี่น้องคิดว่าอาจารย์เปาโลจะเป็นแชมพูชนิดใดครับ อาจารย์เปาโลก็คงจะเปรียบเสมือน แชมพู 2 in 1 นะพี่น้อง และคำถามอีกคำถามหนึ่งก็ว่าใครจะใช้แชมพู สระผมประเภทนี้ คงตอบว่าคริสเตียนทุกคนโดยเฉพาะผู้รับใช้พระเจ้า เต็มเวลาหรือว่าผู้รับใช้พระเจ้าทุกท่าน แชมพู 2 in 1 นี้เป็นแชมพูที่ผสมครีมนวดพี่น้อง ใช้ชำระฝุ่นละอองและเส้นผม ของเราช่วยบำรุงผมให้ นุ่มสวย นะพูดอย่างนี้ไม่ใช่โฆษณาแชมพูนะครับพี่น้อง มันเป็นแชมพู 2 in 1 ก็คืออย่างเดียวมีทั้งครีมนวดมีทั้ง การชำระล้างเกิดขึ้น ดังนั้นอาจารย์เปาโลเขียนจดหมายถึง พี่น้องในเมืองฟิลิปปี ก็เปรียบเสมือนแชมพูที่สระผม 2 in 1 ตัวแทนที่ชำระฝุ่นละอองออกจากเส้นผมของเรา จดหมายของอาจารย์เปาโล ช่วยขจัดความทุกข์ร้อนความทุกข์ใจของเรา และแทนที่ เราและบำรุงเส้นผม เหมือนกันจดหมายอาจารย์เปาโลบำรุงจิตใจ นำความชื่นชมยินดีกับ พี่น้องในเมือง ฟิลิปปีนั้น ดังนั้นความขยันความเอาจริงเอาจังในการรับใช้พระเจ้าที่มีอยู่มีความชื่นชมยินดี หลายคนรับใช้พระเจ้าชื่นชมยินดีในพระเจ้าและ เข้มแข็งในพระเจ้าในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า แต่บางครั้งบ่อยครั้งที่บางครั้งรู้สึกว่าอ่อนแอไป รู้สึกว่างานที่เราทำนั้นรู้สึกคนไม่เห็นหรือว่ามีปัญหาด้านการเงินด้านคนด้านสุขภาพต่างๆเกิดขึ้น ทำให้ ความชื่นชมยินดีหรือว่าสู่ภาวะร่างกายจิตใจตกต่ำ หมด ที่จะไม่ชื่นชมยินดีในการทำงานในการรับใช้พระเจ้า แต่ก็มีชีวิตอยู่ต่อไป ดังนั้นพระวจนะคำของพระเจ้า ในตอนที่ผมจะแบ่งปันนี้ก็จะเป็นบทเรียนสอนใจเราในพระธรรมฟิลิปปี ให้หัวข้อก็คือว่าความยินดีที่เต็มเปี่ยม ดังนั้นในข้อคิดอาจารย์เปาโลพูดถึงความยินดีคำว่า ยินดีหรือว่าความยินดีปรากฏ16 ครั้งในพระคำของพระเจ้าในฟิลิปปีนี้ ซึ่งมีอยู่4บท นะฮะ มี4บทสั้นๆนี้อาจารย์เปาโลหนุนใจพี่น้องชาวเมืองฟิลิปปี ให้ชื่นชมยินดีและเห็นได้ชัดเจนในความชื่นชมยินดีที่อาจารย์เปาโลได้หนุนใจ เนื่องจากในสภาวะตอนนั้นคริสตจักร ในเมืองฟิลิปปีนั้นพี่น้องเมืองฟิลิปปีนั้น มาเชิญกับ อาจารย์เปาโลก็ท่านก็ติดคุก แล้วก็ขาดผู้เลี้ยงขาดผู้นำ ทำให้ พี่น้องเหล่านั้นในคริสตจักรก็ไม่ได้ลงรอยกัน เกิดความไม่ชื่นชมยินดีเกิดความท้อถอย อาจารย์เปาโลเมื่อได้ยินอย่างนั้นก็เขียนจดหมายฟิลิปปีนี้มาถึงพี่น้องให้คำแนะนำ และให้คำหนุนใจ เนื้อหาหลักๆก็เกี่ยวกับความชื่นชมยินดี ในพระเจ้านะครับ ดังนั้นความชื่นชมยินดีในพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่สำคัญพี่น้อง หลายคนท้อใจหลายคนหมดหวังหลายคน พบวิกฤตในยิ่งประเทศไทยปัจจุบันพบปัญหาหลายอย่าง ไม่ว่าวิกฤตทางโรค ระบาดที่เกิดขึ้นโควิดส่งผลถึงการตกงาน การ หมดเงินการสภาวะเศรษฐกิจสังคม ทำให้ ในสถานการณ์นี้เราอาจจะไม่ค่อยชื่นชมยินดีนัก หรือคนทั่วไปอาจจะไม่ค่อยชื่นชมยินดีนัก แต่ผมอยากหนุนใจพี่น้องเหมือนที่อาจารย์เปาโลได้หนุนใจพี่น้องในฟิลิปปีนั้น ให้ความยินดีเต็มเปี่ยม เห็นไหมครับพี่น้อง ประการแรกคืออาจารย์เปาโลหนุนใจในข้อที่ฟิลิปปีบทที่1ข้อที่1ถึง2เป็นบทที่1บทที่2อาจารย์เปาโลพูดถึงความ ชื่นชมยินดีในส่วนนี้ถึง4ครั้งพี่น้อง อย่างแรกหัวข้อแรกก็คือชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า ในพระคำของพระเจ้าในฟิลิปปีบทที่1ข้อที่4ท่านได้บอกว่า และทุกเวลาที่ข้าพเจ้าอธิษฐานเผื่อท่าน ข้าพเจ้าทูลขอด้วยความยินดี โอ้ในพระวจนะคำของพระเจ้านี้อาจารย์เปาโลก็เขียนจดหมายหนุนใจพี่น้องในฟิลิปปีขณะท่าน ยังอยู่ในคุกท่านได้บอกว่าทุกครั้งที่ท่านอธิษฐาน ที่ทูลขออะไรครับไม่ได้ขอให้สิ่งต่างๆนี้ขจด หมดสิ้นไป แต่ขอให้ความยินดีเกิดขึ้น แสดงว่าความยินดีนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญพี่น้อง ไม่ว่าเราจะทำสิ่งใดก็ตามเราจะทำงานหรือรับใช้ อยู่ในครอบครัวหรือว่าอยู่ไหนก็ตามถ้าเรามีความชื่นชมยินดีมันมีสันติสุข ชาวโลกก็บอกว่าเป็นความสุข ความชื่นชมยินดีนั้นเป็น มันมากกว่าความสุขพี่น้องมันเป็นการชื่นชมยินดีจากภายใน ไม่เกี่ยวกับสถานการณ์ ไม่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมข้างนอก ทำไมอาจารย์เปาโลถึงชื่นชมยินดี ขณะท่าน ที่อยู่ในคุก ขณะท่านอยู่ในคุกธรรมดาเนี่ยพี่น้องคนที่อยู่ในคุกเนี่ย ถ้าพี่น้องเคยไปเยี่ยมคนที่อยู่ในคุกนะ เราจะเห็นว่าคนที่อยู่ในคุกเนี่ย น้อยคนนักที่จะมีความชื่นชมยินดี ในถ้าพี่น้องเห็นแววตาเห็นสายตาพี่น้องเหล่านั้นที่ติดคุกไม่ว่าคดีอะไรก็ตาม ไม่ว่าติดคุกนานหรือว่าติดคุกไม่กี่ปี หลายคนจะ มีสายตาและมีหน้าตาที่ไม่ค่อยชื่นชมยินดี มีความทุกข์อยากออกก็ออกไม่ได้เพราะอยู่ในคุกต้องใช้ชดใช้ในสิ่งที่เขาต้องทำแต่อาจารย์เปาโลนี่ตรงกันข้ามพี่น้อง อาจารย์เปาโลท่านชื่นชมยินดีเพราะอาจารย์เปาโลติดคุกเพราะการประกาศพระเยซูคริสต์ อาจารย์เปาโลบอกว่าเมื่อทุกครั้งที่ข้าพเจ้าอธิษฐานเผื่อท่านข้าพเจ้าทูลขอความยินดี คนที่อยู่ในคุกทูลขอความยินดีให้กับคนที่อยู่นอกคุก นะฮะแสดงว่าอาจารย์เปาโลหนุนใจคนที่อยู่ในคุกหนุนใจคนที่อยู่นอกคุกตรงกันข้ามกันพี่น้อง แสดงว่าสถานการณ์ สิ่งหรือว่าสิ่งแวดล้อมไม่มีส่วนในความชื่นชมยินดี ยิ่งเราคนที่เชื่อในพระเจ้าปัจจุบันเราจะเจอสภาวะแบบไหนก็ตามหรือเผชิญความทุกข์ยากลำบากหรือว่าความทุกข์ใจ ความสิ้นหวัง แต่เราสามารถยินดีในพระเจ้าได้เอเมนไหมครับพี่น้อง ในพระคำของพระเจ้าในฟิลิปปีบทที่1ข้อที่18ได้บอกว่า ถ้าเช่นนั้นจะแปลกอะไรแม้ว่าข้าพเจ้าจะประกาศพระคริสต์ ด้วยประการใดก็ตาม จะเป็นด้วยการแกล้งทำก็ดีหรือ ด้วยจริงใจก็ดีแต่ข้าพเจ้าได้ประกาศพระคริสต์ในการนี้ที่ทำให้ข้าพเจ้ามีความยินดี โอ้ขอบคุณพระเจ้าอาจารย์เปาโลเป็นแบบอย่างแห่งความยินดี ท่านประกาศพระคริสต์ นะประกาศพระคริสต์ด้วยการในนี้บอกว่าแกล้งทำหรือว่าด้วยใจจริงก็ตาม การประกาศพระคริสต์แบบไหนก็ตาม แต่เขาประกาศพระเยซูคริสต์ ในการทำภารกิจของพระเจ้าในการประกาศ อาจารย์เปาโลเป็นอัครทูตเป็นผู้ประกาศ แต่ท่านยินดี อาจารย์เปาโลก็หลายครั้งก็ประสบความทุกข์ยากลำบากใช่ไหมครับในการประกาศ ไม่ได้ง่ายๆนะครับแต่ก็ประสบความทุกข์ยากลำบากในชีวิตแต่ท่านยังยินดีในพระเจ้าแม้กระทั่งอยู่ในคุก ขอบคุณพระเจ้าที่เช้าวันนี้เรายังไม่ได้อยู่ในคุกใช่ไหมครับพี่น้อง เรายังมีเสรีภาพอิสรภาพที่จะไปนั่นไปนี่ได้จะกินอะไรก็ได้แต่อาจ จะไม่มีเสรีภาพก่อนเหมือนก่อนหน้านี้ที่เราอิสรภาพที่จะทำอะไรก็ตามอยู่ร่วมกันก็ตาม แต่ผมเชื่อแน่วันหนึ่งพระเจ้าจะคืนอิสรภาพเหล่านี้ ฉะนั้นให้เรายินดีเถิดพี่น้อง ในฟิลิปปีบทที่2ข้อที่2บอกว่า ก็ขอให้ท่านทำด้วยความยินดีข้าพเจ้า ของข้าพเจ้าเต็มเปี่ยม มีความคิดอย่างเดียวกันมีความรักอย่างเดียวกัน มีใจรู้สึกและคิดพร้อมเพรียงกัน อาจารย์เปาโลก็หนุนใจบอกว่าท่ามกลางคริสตจักรที่มีปัญหานั้นวิกฤตผู้นำนั้นผู้นำติดคุก ผู้รับใช้พระเจ้าคริสตจักรนั้นก็ไขว้เขว เมื่อไม่มีผู้นำ อาจารย์เปาโลบอกว่า ก็ขอให้ความยินดีของ ข้าพเจ้าเต็มเปี่ยมหมายถึงความยินดีของอาจารย์เปาโลที่อยู่ในคุกหนุนใจพี่น้องที่อยู่นอกคุกว่าให้มีความยินดี และให้มีความรู้สึกพร้อมเพรียงกัน พร้อมเพรียงในที่นี้หมายถึงว่าสิ่งที่เขากระทำสิ่งไหนก็ตาม นั้นทำเพื่อพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมนไหมครับเพราะคริสตจักรเป็นของพระเยซูคริสต์เจ้าไม่ได้เป็นของอาจารย์เปาโล หรือว่าของของคนใดคริสตจักรเป็นของพระเยซูพระเยซูได้ตั้งคริสตจักรขึ้น ฉะนั้นอาจารย์เปาโลได้บอกว่าน่าหนุนใจพี่น้องที่อยู่ ในเมืองฟิลิปปีนั้นให้มีความคิดเหมือนเดียวกัน ให้มีความรักอย่างเดียวกัน ให้มี ความคิดพร้อมเพรียงอย่างเดียวกัน หลายครั้งเราอาจจะต่างคนต่างคิดพี่น้อง หลายครั้งเราอาจจะคิดคนละทาง คิดคนละมุม แต่ให้เรามีความคิดคือคิดเดียวก็คือคิดที่จะถวายเกียรติพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนไหมครับให้เรามีความรักความรักขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ไม่ว่าเราอยู่ในคริสตจักรไหนก็ตามเราเป็นผู้เชื่อในพระเจ้าติดตามพระเยซู เราเป็นสาวกของพระเยซูใช่ไหมครับพี่น้อง เราติดตามพระเยซูในไม่ว่าเราจะเผชิญสิ่งไหนก็ตามในสภาวะอย่างไหนก็ตามแต่ให้เรายึดมั่น และยินดีในพระเจ้า ในต่อไปในฟิลิปปีบทที่2ข้อ17บอกว่า ถึงแม้ว่าข้าพเจ้าจะถูกเทลงเพื่อให้ ครบ เครื่องบูชาแห่งความเชื่อของข้าพเจ้าของท่านทั้งหลาย ข้าพเจ้าก็ยินดีและชื่นชมร่วมกับท่านด้วย อาจารย์เปาโลก็หนุนใจบอกว่าแม้ว่าท่านจะเทลงเป็นเครื่องบูชาหรือว่าอยู่ในถูกจำจองแต่ท่านก็ยินดีร่วมกับคนที่อยู่ในเมืองฟิลิปปีนั้น ร่วมกันพี่น้อง เป็นภาพที่สวยงามก็คือว่าเป็นภาพแห่งอาจารย์เปาโลที่มีใจร่วมกันท่านอยู่ในคุกท่านก็อธิษฐานเผื่อพี่น้องเมืองฟิลิปปี นั้น ฉะนั้นในสภาวะปัจจุบันเราก็สามารถอธิษฐานเผื่อกันและกันได้ถึงแม้ว่าเรายังไม่ได้เจอกัน และ ในสิ่งที่อาจารย์เปาโลบอกว่า สิ่งที่ท่านเผชิญอยู่นั้นเป็นเหมือนเครื่องบูชาเป็นเหมือนการถวายเกียรติแด่พระเจ้า แต่ท่านยังมีความยินดีที่ร่วมกับพี่น้องที่อยู่ข้างนอก โอ้ท่านมีความหวังในพระเจ้าอาจารย์เปาโลมีความหวัง เป็นนักประกาศที่อดทนและเป็นนักอธิษฐาน และพระเจ้าได้ให้ตั้งท่านเป็นผู้ประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า และสิ่งที่หัวข้อสำคัญในที่นี้ ก็คือในฟิลิปปีบทที่4ข้อที่4ท่านได้บอกว่าจงชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า ทุกเวลา ข้าพเจ้าขอย้ำว่าจงชื่นชมยินดีเถิด อาจารย์เปาโลท่านได้ย้ำกับพี่น้องในฟิลิปปีบอกว่าจงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดีในพระเจ้าและผมก็อยากบอกพี่น้องในเช้าวันนี้ว่าให้ชื่นชมยินดีในพระเจ้า ความยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเราเอเมนไหมครับ ความยินดีในพระเจ้าเป็นความหวังของเรา เราอยู่ในพระเจ้าที่มีความหวัง อยู่ในพระเจ้าที่มีความชื่นชมยินดีคือพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้า ผู้ทรงพระชนอยู่ พระเจ้ายังทรงเป็นอยู่ในชีวิตของเราทั้งหลาย ไม่ว่าในชีวิตของเราจะเผชิญ สิ่งไหนก็ตามแต่ให้เราชื่นชมยินดีในพระเจ้า พระเจ้ามีทางออกมีทางรอดในชีวิตของเราทั้งหลาย เพียงแต่เรามาหาพระองค์อธิษฐานต่อพระเจ้าพึ่งพาในพระองค์ และอย่าหมดหวังในพระเจ้า แต่ให้ความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา ไม่ว่าสถานการณ์ในชีวิตของเราเราอาจจะยังไม่คลี่คลาย หรือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรแต่ให้เราพึ่งพาในพระเจ้าต่อไปพี่น้อง ยิ่งมีปัญหามากยิ่งต้องเข้าหาพระเจ้ามาก ยิ่งมีความทุกข์มากก็ยิ่งมากราบทูลพระเจ้ามาก ยิ่งชีวิตในครอบครัวหรือว่าในการงานยิ่งยุ่งเหยิงยิ่งต้องพึ่งพาในพระเจ้า การพึ่งพาในพระเจ้านำสันติสุขนำความชื่นชมยินดี พึ่งพาด้วยการอธิษฐานด้วยการแสวงหาพระเจ้า ด้วยการแสวงหาแผ่นดินและความชอบธรรมของพระเจ้าก่อน แผ่นดินและความชอบธรรมนั้นแปลอย่างในหนึ่งก็คือดำเนินชีวิตที่สอดคล้องต่อพระวจนะคำของพระเจ้า ดังนั้นอาจารย์เปาโลก็ท่านเริ่มต้นด้วยคำอธิษฐานเผื่อ และให้ความชื่นชมยินดีแก่ พี่น้องที่เมืองฟิลิปปีนั้น นะครับอาจารย์เปาโลมีพูดถึงอาจารย์เปาโลแม้ท่านจะถูกจำจองเพราะข่าวประเสริฐ แต่เมื่อขณะที่อาจารย์เปาโลอยู่ในคุกพี่น้องที่อยู่นอกคุกก็ทำการประกาศข่าวประเสริฐให้แผ่กว้างออกไป นะฮะ พี่น้องที่อยู่นอกคุกก็ประกาศข่าวประเสริฐให้แผ่กว้างออกไป ไปยังคนทั้งหลายที่รู้เรื่องราวของพระเจ้า เพราะการประกาศข่าวประเสริฐนั้นเพราะพี่น้องคริสตชนเหล่านั้นในเมืองฟิลิปปีนั้น รักอาจารย์เปาโลรัก ข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เจ้า ดำเนินชีวิตรับไม้ต่อจากอาจารย์เปาโลที่จะทำภารกิจต่อ อันนี้ ผมเห็นว่าเป็นสิ่งที่สำคัญและอาจารย์เปาโลท่านก็สำเร็จ ถ้าเรารับใช้พระเจ้าแล้วมีคนที่รับช่วงต่อเราแล้วคนที่ทำต่อจากเรา ในสถานการณ์ที่เราอาจจะทำไม่ได้แต่คนอื่นสามารถทำได้ อันนี้เป็นสิ่งที่สำเร็จเอเมนไหมครับพี่น้อง พระเยซูพระองค์ได้ทรง มาท่ามกลางเรามาไถ่ หลังจากพระองค์สิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนไถ่เราจากบาปเสร็จแล้วพระองค์ให้สาวก12คนนั้น ได้ทำภารกิจต่อไป ต่อจากที่พระเยซูทำ หลายคนอาจจะทำ สาวกหลายคนอาจจะทำมากกว่าพระเยซูเหมือนเปโตรที่นำคนหลายพันคนที่มาเชื่อพระเจ้า เราขอบคุณพระเจ้าอันนี้เป็นความสำเร็จ อันไหนก็ตามที่เรารับใช้พระเจ้าและเราไม่สามารถที่จะทำได้และคนอื่นสามารถทำได้ในงานของพระเจ้าแล้วมันสำเร็จและมันดีกว่าเราโอ้นี่เป็นสิ่งที่น่าชื่นชมยินดี ผมเชื่อแน่ว่าอาจารย์ อาจารย์เปาโลก็ชื่นชมยินดีแม้ขณะท่านที่อยู่ในคุกก็เห็นพี่น้องหลายคนที่เข้มแข็งที่ประกาศเรื่องราวของพระเจ้า และประกาศมากกว่าอาจารย์เปาโลอีกในหลายที่ที่อาจารย์เปาโลทำ อาจารย์เปาโลคนเดียวทำอาจจะไปได้รัศมีไม่กว้างแต่หลายคนช่วยกันทำก็จะกว้างขึ้นกว่าเดิม เราขอบคุณพระเจ้าอันนี้เป็นความสำเร็จที่อาจารย์เปาโลชื่นชมยินดี นะครับ ในพระคำของพระเจ้าในฟิลิปปีบทที่1ข้อ14-15บอกว่า และพี่น้องส่วนมากได้เกิดความวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าเนื่องด้วยการจำจองของข้าพเจ้า และข้าพเจ้ามีใจกล้าหาญที่จะกล่าวพระวจนะคำของพระเจ้าปราศจากความกลัว และความจริงที่บางคนประกาศ พระคริสต์ ด้วยใจริษยาทุ่มเถียงกันก็มีคนอื่นที่ประกาศด้วยใจหวัง โอ้ขอบคุณพระเจ้า อาจารย์เปาโลพูดในตอนนี้คนที่ประกาศพระคริสต์อาจจะมีปัญหานะฮะบางคนทุ่มเถียงกัน บางคนทำงานด้วยความทุ่มเถียงกันแต่บางคนประกาศด้วยใจอะไรนะ ใจหวัง หลายคนประกาศเรื่องราวของพระเจ้าด้วยความไว้วางใจในพระเจ้าและประกาศ พระวจนะคำของพระองค์ พระวจนะคำของพระองค์ท่ามกลางพี่น้อง ในเมืองฟิลิปปีนั้น เราขอบคุณพระองค์ ดังนั้นและเคล็ดลับ ที่จะนำความชื่นชมยินดีมายังเราทั้งหลาย เคล็ดลับแรกที่จะนำความชื่นชมยินดีเรา ให้เราต้องคิดอย่างแรกก็คือหนึ่งให้เราคิดถึงพระเยซูคริสต์เจ้าด้วยความถ่อมใจ พระเยซูพระองค์มาท่ามกลางเราด้วยความถ่อมใจ เป็นความชื่นชมยินดีที่พระองค์สามารถที่มาเพื่อ ทำตามพระประสงค์ของพระเจ้าสำเร็จ ฉะนั้นให้เราชื่นชมยินดีในพระเจ้า ในพระเยซูคริสต์เจ้า และ เคล็ดลับที่สองก็คือมองที่พระเยซูคริสต์เจ้า สิ่งไหนที่เราทำก็ตามให้เรามองที่พระเยซูคริสต์เจ้า ให้พระเจ้าได้มีส่วนให้พระเจ้าได้รับเกียรติในสิ่งที่เราทำนั้น เหมือนอาจารย์เปาโลท่านประกาศพระคริสต์ ท่านเชื่อพระเจ้าเชื่อพระเยซูคริสต์และประกาศพระเยซูคริสต์ ท่ามกลางพี่น้อง ในเมืองฟิลิปปีหรือว่าทุกที่ที่ท่านไป นะครับ เราขอบคุณพระองค์ที่อาจารย์เปาโลได้ประกาศพระเยซูคริสต์เจ้า อาจารย์เปาโลชื่นชมยินดีก็คือชื่นชมยินดีแลก ร่วมกับพี่น้องฟิลิปปี ฉะนั้นความชื่นชมยินดีนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ ความชื่นชมยินดีของอาจารย์เปาโลที่สองก็คือชื่นชมยินดีในข่าวประเสริฐ ข่าวประเสริฐที่ นำความชื่นชมยินดีที่ท่านมีส่วนที่จะสร้างคริสตจักรและพี่น้องในคริสตจักรประกาศข่าวประเสริฐ และผมเชื่อนะผมก็ขอบคุณพระเจ้าเหมือนกันพี่น้องผมเชื่อแน่ว่าคริสตจักร Thailanna ของเราเราจะชื่นชมยินดีในร่วมกันในคริสตจักรและเราจะชื่นชมยินดีในข่าวประเสริฐที่เราจะประกาศร่วมกันเอเมนไหมครับพี่น้อง เราจะประกาศร่วมกันผ่านทางชีวิตของเรา ปัจจุบันเราอาจจะมี ไม่มีเสรีภาพในการนมัสการเราขอบคุณพระเจ้าที่สัญญาณดีขึ้นเราจะมีการนมัสการพระเจ้า และเราจะประกาศพระเยซูคริสต์เจ้า ในสภาวะที่ ปัจจุบันที่เราเผชิญนั้น เราขอบคุณพระองค์นะครับในพระคำของพระเจ้า ในฟิลิปปีบทที่1ข้อที่7บอกว่าการที่ข้าพเจ้าคิดอย่างนั้นเนื่องด้วยท่านทั้งหลายก็สมควรแล้ว เพราะว่า ข้าพเจ้ามีใจรักท่านทั้งหลาย ได้รับส่วนในพระคุณด้วยกันกับข้าพเจ้าในการที่ข้าพเจ้าถูกจำจองและในการ กล่าว แก้และหนุนใจให้ข่าวประเสริฐนั้นตั้งมั่นคงอยู่ ผมอยากบอกกับพี่น้องว่าในตอนท้ายนี้บอกว่าข่าวประเสริฐนั้นตั้งมั่นคงอยู่ อย่างแรกที่เราต้องมีชีวิตที่ตั้งมั่นคงอยู่ในพระเจ้า เอเมนไหมครับ ตั้งมั่นคงในข่าวประเสริฐ ตั้งมั่นคงอยู่ในพระเยซูคริสต์เจ้า ตั้งมั่นคงอยู่ในความเชื่อในพระเจ้า ที่เราเชื่อนั้น ไม่ว่า สภาวะสิ่งแวดล้อมภายนอกอาจจะมีปัญหาอาจจะมีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นแต่ให้เราตั้งมั่นคงในพระเจ้า ฟิลิปปีบทที่1ข้อ12ต่อไปได้กล่าวว่าดูเถิดพี่น้องทั้งหลายข้าพเจ้าปรารถนาให้ท่านทราบว่าการทั้งปวงที่อุบัติขึ้นกับข้าพเจ้านั้น ได้กลับเป็นเหตุให้ข่าวประเสริฐแพร่กว้างออกไปแผ่กว้างออกไป เมื่อกี้ตั้งมั่นคงแล้วก็แผ่กว้างออกไป ในข้อที่ฟิลิปปีบทที่1ข้อ16บอกว่าฝ่ายหนึ่งประกาศพระคริสต์ด้วยใจ ด้วยความรู้ แล้วและตั้ง ข้าพระเจ้าไว้ และกล่าวข่าวประเสริฐนั้น ในที่นี้ก็พูดถึงข่าวประเสริฐที่จะเกิดขึ้น ข่าวประเสริฐนั้นเป็นสิ่งที่ ชีวิต ผู้ที่ติดตามพระเจ้าต้องมีชีวิตที่สำแดงและนำข่าวประเสริฐนั้นนะครับประการที่สองใหญ่นะครับอาจารย์เปาโลหนุนใจในนี้ บอกว่าหนุนใจให้ชื่นชมยินดีในพระเจ้า อาจารย์เปาโลหนุนใจในความชื่นชมยินดีในพระเจ้า ในฟิลิปปีบทที่2ข้อที่4บอกว่า ข้อที่10บทที่ฟิลิปปีบทที่3ข้อที่14ได้บอกว่าข้าพเจ้าบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย เพื่อจะได้รับรางวัลซึ่งมีในพระเยซูคริสต์เจ้า ได้ทรงเลือกเราจากเบื้องบนให้ไปรับ อาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าบากบั่นมุ่งไปสู่หลักชัย หลักชัยของอาจารย์เปาโลคือใครครับ คือการประกาศพระเยซูคริสต์เจ้า ประกาศแผ่นดินของพระเจ้าไป ทุกชั่วชาติพันธุ์ที่ พระเจ้าให้ท่านไปประกาศนั้น อันนี้คือพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับชีวิตของอาจารย์เปาโล และหลักชัยของพี่น้องคืออะไรครับในชีวิตของพี่น้อง หลักชัยของเราคือเราดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าในชีวิตของเรา พระเจ้าใช้เราในสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เรามีเพื่อถวายเกียรติพระเจ้า และทุกอย่างที่พระเจ้าได้ทรงให้ผู้เชื่อในพระองค์ทำนั้นก็คือ ประกาศข่าวประเสริฐ ประกาศความรักของพระเจ้าประกาศพระคุณของพระองค์ในชีวิตของเราทั้งหลาย และพระเจ้าในอาจารย์เปาโลบอกว่า เพื่อเข้าสู่หลักชัยจะได้รับรางวัลซึ่งพระเยซูทรงเลือก เรียกเราจากเบื้องบนให้ไปรับ วันหนึ่งพี่น้องวันหนึ่งเราจะได้รับรางวัลที่มาจากพระเจ้า วันรางวัลเกิดขึ้น ไม่ใช่เพราะเราทำ เพื่อจะได้รางวัล รางวัลที่เกิดขึ้นนั้นเกิดจากเราทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า พระเจ้า เลือกเราให้เป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าในไหน ผู้รับใช้ของพระเจ้าไม่เพียงแต่เทศนาเท่านั้นพี่น้องหลายคนรับใช้พระเจ้าในส่วนต่างๆบางคนอาจจะเป็นตากล้องบางคนทำอาหารบางคน ทำหลายอย่างเพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้า ทุกอย่างมีบำเหน็จพี่น้อง เหมือนตะลันใช่ไหมครับ ตะลันที่พระเจ้าให้กับคนนั้น5 ตะลัน2 ตะลันและ1 ตะลันในชีวิตของเขา เขาก็รักษาเก็บ ตะลันความสามารถนั้นเพื่อถวายเกียรติพระเจ้าเมื่อวันหนึ่งนาย มากลับมาคิดบัญชี ตะลันเพิ่มพูน แต่คนที่รัก1 ตะลันนั้นกลับเอาไปฝังดิน ฉะนั้นมันเป็นภาพที่ ให้เราย้ำเตือนในชีวิตของเราว่าสิ่งที่พระเจ้าใช้เราสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราให้เรามีความชื่นชมยินดีใช้ตะลันของ ที่พระเจ้าให้กับเราใช้เพื่อเป็นพรไปสู่ผู้อื่น เอเมนไหมครับพี่น้อง ฉะนั้น เราขอบคุณพระองค์ที่พระวจนะคำของพระเจ้าที่ย้ำเตือนในชีวิตของเรา ในพระคำของพระเจ้าอาจารย์เปาโลหนุนใจในฟิลิปปีบทที่ 1 ข้อ 12 บอกว่าดูเถิดพี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้า ข้าพเจ้าปรารถนาให้ท่านทั้งหลายทราบถึง ทั้ง สิ่งทั้งปวงที่อุบัติขึ้นกับข้าพเจ้ากลับเป็นเหตุให้ข่าวประเสริฐนั้น แพร่ออกไปนะฮะ ในข้อที่ 16 บอกว่า ให้เราที่จะดำเนินชีวิตที่จะ ยืนหยัดในพระเจ้า มีความชื่นชมยินดีในพระเจ้า แม้ว่าอาจารย์เปาโลซึ่ง อยู่ในคุกถูกจำจองนั้นท่านก็ยังประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้า ให้สิ่งต่างๆเหล่านี้แพร่ออกไปให้ความยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังในชีวิตของเรา นะครับผมอยากสรุปในตอนท้ายนี้ก็คือว่า อย่างหนึ่งก็คือให้เราชื่นชมยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า การที่สองก็คือ ให้เราที่จะหนุนใจ ซึ่งกันและกันให้มีความชื่นชมยินดีในพระองค์ ความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา ให้เราเดินกับพระเจ้าทุกวันและยึดมั่นในพระองค์ ในชีวิตของเราทั้งหลาย เราอธิษฐานร่วมกันในเวลานี้ครับ สาธุการพระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์ในช่วงเวลานี้ สำหรับพระวจนะคำของพระเจ้าที่ย้ำเตือนในชีวิตของเราทั้งหลายให้เรามีความชื่นชมยินดีในพระเจ้า และยึดมั่นในพระองค์ ความยินดีในพระเจ้าเป็นกำลังของเรา ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องข้าพระองค์ให้มีความชื่นชมยินดีในพระองค์ ให้มีกำลังให้มีความหวังที่มาจากพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงนำพาในชีวิตของเราทั้งหลาย ที่จะติดสนิทกับพระองค์มีชีวิตที่ติดตามพระองค์ตลอดวันคืนชีวิตของเราทั้งหลาย เราขอบคุณพระองค์สำหรับชีวิตของอาจารย์เปาโลที่เป็นแบบอย่างในการที่ต่อสู้ด้วยความเชื่อไม่ว่าท่านจะติดคุกหรือว่าท่านเผชิญความทุกข์ยากลำบาก ท่านยังมีความหวังใจร่วมกับพี่น้องในฟิลิปปีและหนุนใจพี่น้องในเมืองฟิลิปปีนั้นให้มีความชื่นชมยินดีในพระเจ้า เราอธิษฐานและขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมนเอเมน